มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิดกิจการ แปดสิบสาม ปี โรงเรียนดังประกาศปิดกิจการค่ะ หลังโควิด สิบเก้า ทำอ่วมนะคะ คืนเงินผู้ปกครอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโรงเรียนอำนวยศิลป์ธนบุรี ส่งหนังสือถึงนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ เรื่องการปิดสถานศึกษาเลิกกิจการโรงเรียนสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบุว่าโรงเรียนมีความเสียใจที่จะแจ้งให้ทราบว่าคณะกรรมการบริหารโรงเรียนอำนวยศิลป์ธนบุรี เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ได้พิจารณาและมีมติที่จะปิดสถานศึกษานะคะ ณ สิ้นปีการศึกษา สองห้าหกสี่ หรือว่าสิ้นเดือนเมษายน สองห้าหกห้า เนื่องจากโรงเรียนประสบการขาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง และยิ่งมาประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งยาวนานกว่าที่คาดไว้ โรงเรียนจึงประสบปัญหาสภาพคล่อง ถึงแม้จะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากมูลนิธิอำนวยศิลป์มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองให้ความไว้วางใจและก็สนับสนุนโรงเรียนตลอดเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนเองจึงพิจารณาคืนเงิน ค่าแรกเข้าที่จ่ายให้โรงเรียนแล้วก็เงินบริจาคที่มอบให้แก่มูลนิธิอำนวยศิลป์จิตเอิบทางสุบุตร ให้ตามที่จ่ายจริงโดยจะทำการเป็นส่วนลดของค่าเทอมภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา สองห้าหกสี่ เว้นแต่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ในการนี้ฝ่ายบัญชีจะทำหนังสือแจ้งรายละเอียดแก่ผู้ปกครองแต่ละท่านเป็นรายบุคคลอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้โรงเรียนได้สำรวจข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เพื่อให้พิจารณาตามเอกสารแนบ โรงเรียนพร้อมให้ความช่วยเหลือในการประสานงาน กับโรงเรียนที่ผู้ปกครองสนใจ หรือว่าหาข้อมูลโรงเรียนอื่นเพิ่มเติม ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ